ยังไงยังไงยังไงเอาดิครับผมโดนแล้วพี่น้องเบ็ด100ครับผมสวย เอาดิเข้าจนได้ครับผม ตัวไหน ตัวไหนก็ได้พี่น้องนะครับผมขอแค่มันเข้าเต็มจอนะครับผม เพราะว่ามันจะได้คูณ10นะครับพี่น้อง แต่ว่าขันมันเป็นแบบถ้วยทองเต็ม โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนเลยนะครับเมื่อนี้ผม SK Slot นั่นเองนะครับเมื่อนี้คือเกม Fortune Ox นั่นเองเดี๋ยวมาลองเมืองว่าเกมนี้ครับผมพี่น้องมันจะใจดีบอนั่นเองนะครับผมคืออันนี้ก็ตามมาจากในกลุ่มบอลไทม์เลยนะครับผมเมื่อนี้ที่พกทุนมากี่ แค่ 2,000 พอ นะครับผมบ่เอามาหลายพี่น้อง เขาว่าเกมนี้ช่วงนี้มันกำลังใจแบบดีๆเลยนะครับผม อันนี้ผมเล่นแบบเป็นช่วงรอบเช้าๆนะทุกคนนะเป็นเวลา6 โมงเช้าเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งพี่น้องว่ามันใจดีบ่นะครับ ทุน 2,000 นี่แหละเบท50 บาท ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมาลุ้นว่าแบบมันจะมีแจ็คพอตเขาบ่ เอ้ย125 บาท มา โอ้โหเลยแค่ 1,700นะครับผมไปพี่น้องเทอร์โบไปเลยนะครับผม หมุนแบบ ซ่าๆแบบมันบ่ทันใจวะแบบไปเร็วๆเลย แต่ว่าเกมมัน บ่ลงเลยนะครับพี่น้อง มันเป็นแบบนุ่งๆอืดๆนะ สวยยังไง อย่างนั้นแหละมาดี เบ็ด100อ่ะ700ไปครับผมพี่สวย มันต้องแบบนี้แหละ ใครดี สวมมาอีก100แก้ว ยังไง เน้นๆ ยังไงยังไงยังไง เอาดิครับผมโดนแล้วพี่น้องเบ็ด100ครับผมสวย เอาดิเข้าจนได้ครับผม ตัวไหน ตัวไหนก็ได้พี่น้องนะครับผมขอแค่มันเข้าเต็มจอนะครับผม เพราะว่ามันจะได้คูณ10นะครับพี่น้อง แต่ว่าขันมันเป็นแบบถ้วยทองเต็มจองสิสวยพี่น้อง บิ๊กวินไปดิครับผม เฮียเอาดิ ไหลไปดิครับผมยังไง 3,000 แล้ว เบ็ด100 บาทนะครับพี่น้องนะ mega win สวยๆซูเปอร์ไปดิ5,000 ไหลยาวๆไปเลยอาทิตย์ ยังไง9,000 บาทพี่น้องนะครับผมทุนแค่ 2,000 เองพี่น้องนะผมตอนนี้ขึ้นมาที่ 9,900 แล้วนะครับผมโอ้โห เหลือแค่20 บาทพี่น้องถึงหมื่นนะครับผม สุดจริงวะ ของแท้เลยนะครับพี่น้อง มา เดี๋ยวจะยำไปจักหน่อยนึงพี่น้อง เกมถือว่าโอเคเลย ทุนแค่ 2,000 เองโอ้โหไอ้เหี้ยแบบขึ้นมาฮอด 9,000 เกือบแบบถึงหมื่นอะนะครับผมโอ้โหแบบ โคตรสุดนะครับพี่น้องโคตรสุดบอกตรงเลย แต่ว่าเขามาหันแห่งเต็มจอพี่น้องนะครับผมแห่งเสียได้หลายกว่านี้ผมบอกเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นรางวัลแบบคูณ10พี่น้องขันแบบว่าเต็มจอเสียเขาจะเสียได้เลยคูณ10นะครับผม ตอนนี้เหลือแค่9,300มาเสร็จแล้วจะไปหาไปนอนนะครับผม ส่องสีแบบเงียบๆนะครับพี่น้องนะ หรือว่ามันสีบ่ลงแล้ว นี่ใจแค่นี้หรือเปล่า30 บาทนะ แต่ว่ายังถือว่าคุ้มอยู่นะครับผม ขึ้นมาสวย460สมมาอีกโอ้โห50 บาทเอง เอ้ย สวย เฮ้ย เฮ้ยเอาดิ เท่าไหร่วะพี่น้อง 3,000 ครับผม เฮ้ย เผลอแป๊บเดียวพี่น้องนะครับผม 3,000 โหลดครับผมเบ็ดร้อยเดียวคือเก่าพี่น้องโอเคพี่น้องประมาณนี้ครับผมพอเลิกจบแยกย้ายนะครับผมสำหรับเกมงัวทองนะครับผม ทุน 2,000 พี่น้องตอนนี้ขึ้นมาที่ 11,000 บาทนะครับผมกะโอเคเลยพี่น้องเดี๋ยวพี่หน้าห้องบอร์ดใหม่กันแล้วกันนะครับผมกะสามารถกดที่ลิงก์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ กันแล้วกันนะครับผม